สวัสดีครับ สู่ขู่สู่คนสู่หมองสู่บอลครับ พบพ้อกับบ่าวแอ๊ดยายฝนคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้พ้อกัน คำๆครับมื้อนี้ บ่ได้พ้อกันนะโดนแล้วครับสองมื้อสามมื้อแล้วบ่มีคลิปลง ไปครับมื้อนี้พาไปส้มเมืองห้างต่อครับ อุ้ยตกหลุม <laughs> ห้างต่อที่ย้ายมาไว้ครับผม ว่าสิเป็นจังได ห้างแรกครับ นี่ครับ ไปชมกันเลยครับพี่น้อง นี่ครับ บ่มีสุดหรอกครับ อันนี้จะเป็นห้างแรกครับ ที่ย้ายมาไว้ ครับ กำลังทำรังดีครับ ก็โตตามปกติครับผม ใหญ่เติบแล้ว ตอนนั้นใหญ่มากประมาณห้างประมาณซ้ำกำปั้นครับพี่น้อง ตอนตอนนี้ก็ ใหญ่แล้วครับ ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งห้างอีก ห้างต่อไปครับ บรรยากาศค่ำๆครับพี่น้อง ฝนก็เมื่อคืนก็ตกนิดหน่อยครับ อันนี้ ห้างนี้จะเป็นห้างล่าสุดครับ กับบล่าสุดปานใดดอก ใหญ่มากอันนี้ห้างแตก ห้างแตกเลยครับแต่ว่ามื้อนี้โอ้จอดแล้วครับพี่น้อง ปาดจอดสวยงามเลยครับ เอาไว้สูงเติบมื้อนี้ นะ จอดดีขนาดแล้วครับ บูย จอดเรียบร้อย เต็มแล้วครับพี่น้องห้างเต็มเรียบร้อย อ่า ห้างที่สองผ่านไปครับ เอาเอาไว้สูงเติบครับตัวนี้ สูงเติบ ไปครับ ห้างต่อไปครับ พูนก็มีครับ อยู่ต้นแต่พุ่นครับ ต้นแต่ใหญ่พุ่น ต้นหวานี่ก็มีครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นหวานี่ก่อนครับไปครับ นี่ครับห้างนี้ก็จะเป็นห้าง ที่สามครับผม ที่ใหญ่มากมือนั่นแหละครับ ที่ เฮ็ดคลิปมือนั่นครับ เพราะว่ามันเป็น ห้างติดดินครับ อยู่หญ้านะครับพี่น้อง ครับ ถือว่า ขยายรังดีครับ กำลังใหญ่เลยครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวแม่มันหูตัว เดี๋ยวมันสิวีป้องเลยเด้แหงบ่ได้ใส่สุดครับ ตัววันตัวขึ้นครับตัวนี้ก็ได้ กำลังเร่งฝนกำลัง กำลังตกครับ คันฝนตกดีก็ ต่อกันใหญ่ไว้ครับ คันฝนบ่ดีก็ ใหญ่สะ ไปครับพี่น้อง ชมบรรยากาศ ยามแลงกันครับ แดดจำๆ ขนาดเลยครับพี่น้อง คำประมาณหาโมงแลงครับตอนนี้ ตะเวนยังเคืองฟ้าเลยครับหาโมงแลง <laughs> ไปครับจะพาไปชมพูน ต้นอันแต่ใหญ่พุ่นครับ ไปครับ อ่าอันนี้ห้างเป็นห้างที่สี่ครับ ห้างนั้นก็จะเป็นห้างที่ห้าครับ แต่ว่าใหญ่มาห้างที่เป็นห้างที่สอง แต่ว่านับมานี่ เป็นห้างที่ห้า กำลังเล็งกันเลยครับ ครับพี่น้อง สิซุ่มให้เบิ่ง อยู่ใต้ห่มแต่ครับ ห่มแต่ใหญ่ ใส่ไว้นี่เลยครับ กลางกลางหน้าเลยครับพี่น้อง มีวับมีวับดีขนาดนี้ครับ ยังเราแวบบ่ <laughs> ป้อม กำลังขยันกันเลยครับพี่น้อง กำลังขยาย มันก็สิสะท้อนแสงหนึ่งนิดนึงครับขอโทษขออภัย ครับพี่น้อง กำลังสั่งกันสนั่นเลยครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นห้างต่อแดงหน่อยครับ นี่ครับเป็นห้างต่อแดงหน่อย อันนี้ก็กำลังขยายดีครับ ใหญ่มากท้อหน่อยก็กำปั่นนะครับ เจ้าของหน้าเขา ใหญ่มาไหวครับ ปลาเซียวนี่แหละ กำลังขยันกอครับ พูนทั้งผุ่นก็มีครับ ทั้งผุ่นก็มี บรรยากาศยามแลงครับคำคำ นี่ครับ มาเบิ่งใกล้ๆครับ ใกล้กว่านี้บ่ได้แล้วครับ <laughs> ผมก็ย้านมันคือกัน แต่ว่าตอนใหญ่ก็ บ่ย้านดอกว่าแต่ว่าตอนนี้บ่ได้ครับ เป็นห้างที่ห้าตัวนี้ ห้างที่หก ห้างน้อยๆนี่ครับ เป็นห้างที่หก ไปครับ น้องสาก็มีครับ ห่างน้องสาเลย อึ๊บอ่ะขอโทษขอไปสั้นๆนะครับ ไปครับส้ม ร่างต่อไปกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นห้างล่าสุดครับพี่น้อง ที่ใหญ่มา บ้านได้ออกเลาะเลยครับ เขาได้เขาจะได้มือหนึ่ง กำลังทำใจอยู่ครับพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆได้อยู่ครับ ครับ มันก็จะเป็นสีเหลี่ยมๆแน่เนาะ เป็นห้างที่เจ็ดครับพี่น้อง เป็นห้างที่เจ็ด ที่นับมา แต่ว่าเป็นห้างล่าสุดที่ใหญ่มากครับ บินออกมาอยู่ครับ หาเลาะอยู่ ตอนมีมีต่องานเลาะอยู่ครับ อืม อาจจะ จากสองสามมือครับ จังสิฝืนโตก็ได้เพราะว่าเอาน้ำมันอุดครับ เพื่อความปลอดภัย ไปครับ ส้มห้างต่อไปครับ นี่ ห้างนี้ เป็นห้างที่แปดครับ นี่ครับ ใส่ลักไว้เลยครับพี่น้อง เบิ่งกันข้างหลังครับ ข้างหน้า หน้ามันก็สี่เหลี่ยมครับ เอาใบใหม่ใส่ไว้เพื่อว่าให้มัน ให้มันนั้นห่มจักหน่อยขึ้นครับ มองแห้งบ่ได้ครับพี่น้อง เสียงเคาะ ห้างปุ๊กปักปุ๊กปักหลด ไปครับ เบิ่งห้างต่อไปครับ นี่ครับข้างหน้าครับ หูไฟ นั่นดิ บินออกบินเขาอยู่ครับ บัมบัมบัม อ่าขยันดีอยู่ครับ ไปครับห้างต่อไป อ่ามาพอกันห้างที่เก่าครับ จะเป็นห้างที่เก่าครับ ห้างใหญ่กว่าหมู่ครับพี่น้องตัวนี้ กำลังขยายก็ดีครับ กำลังต่อเติมกันสนั่นพันบนเลยครับพี่น้อง เอานะ ขยัน มุนวันมุนวันกันเลยครับ เป็นห้างที่เก่าครับ ไปท้ายไก่บ่ได้ครับ ต้องเบิ่งอยู่ไกลนี่แหละครับดีแล้ว <laughs> เพื่อความปลอดภัยครับพี่น้อง กำลังขยายดีเลยครับพี่น้อง อาจจะได้กินก้อนหมูหั่งนี่ เติบโตเร็ว ไปครับผุนหั่งหนึ่งครับหั่งที่สิบหั่งนั้น อยู่ผุนครับพี่น้อง อึ๊บ นี่ครับพี่น้อง หั่งนี้ก็ได้วับ หั่งนี้ก็กำลังขยันดีครับ เอ้ามันคือมีเตียนมากวนมันเนาะ อ๋อมีเตียนหน่อยมากวนน้ำครับ อันนี้ก็กำลังเติบโตไปโดยดีครับ ไป ห้างที่สิบห้างที่สิบเอ็ดครับ ห้างนี้ นี่ครับพี่น้อง ปัดปัดอยู่นี่ ห้างนี้ก็ได้ ห้างนี้จะเป็นห้างที่สิบเอ็ด กำลัง ตื่นโตครับ กำลังฟื้น ใหญ่มาได้ประมาณจัก สามมือสี่มือนี่แหละครับ ประมาณ โดยประมาณ แต่ว่าในขยายว่าใน ปานใด จะรออีกจักสี่ห้ามือเนาะ จังสิบ อันนี้ดีจังหน่อยก็ ก็ถือว่าออกอยู่ครับ ออกเลาะออกเที่ยวหา นั่นหานี่มากินอยู่ ไปอยู่ครับ ไปครับ คลิปนี้ก็ คันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแอ๊ดกับยายฝนทำคลิปต่อไปครับผม กับบรรยากาศยามแลงครับ คำๆตะเวนกำลังตกดินครับ ฟ้าแจ้งจังปัง สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงส่ำนี้ครับผม คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ